ทางด้านของพรรคชาติพัฒนานะคะเตรียมปรับที่ทำการของพรรคให้เป็นศูนย์ในการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ภายใต้โครงการคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันต้านโควิด -19 โดยจะเริ่มเปิดทำการอย่างเป็นทางการในวันจันทร์ที่ 6 เมษายนนี้ค่ะ ที่ห้องประชุมมิตรไมตรีภายในวิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเป็นการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดทำโครงการคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันต้านภัยโควิด -19 โดยมีนายวัชรพลโตมรศักดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขต 2 พรรคชาติพัฒนาพร้อมด้วยตัวแทนของวิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมาและคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาที่เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้
โดยทางด้านนายวัชรพลโตมรศักดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขต 2 ซึ่งเป็นตัวแทนของพรรคชาติพัฒนาค่ะก็ได้เปิดเผยถึงการจัดตั้งโครงการคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันต้านภัยโควิด -19 ว่าทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้มอบเงินเดือนที่ได้รับจากการปฏิบัติหน้าที่จากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคทั้งหมด 4 คนนำมาตั้งเป็นโครงการนี้ขึ้นมาค่ะซึ่งก็จะมีการปรับเปลี่ยนที่ทำการพรรคให้กลายเป็นศูนย์ในการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ค่ะ
โดยมีการทำหน้ากากอนามัยจากการร่วมมือกันของวิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมาและกลุ่มพัฒนาสตรีอำเภอเมืองที่มีมาตรฐานรวมไปถึงการแจกเจลแอลกอฮอล์ที่ผลิตจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีการให้บริการอาหารกับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ในครั้งนี้ฟรี รวมไปถึงการจัดชุดพ่นยาฆ่าเชื้อตามชุมชนต่างๆทั้งหมด 10 จุดค่ะเพื่อที่จะให้บริการแก่ประชาชน
เนื่องจากในวันจันทร์นี้นะฮะก็เป็นความตั้งใจของพี่น้องชาวโคราชและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านอดีตรองนายกรัฐมนตรีพระท่านสุวัฒน์ร่วมกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและก็พี่น้องทุกภาคส่วนนะฮะ เราเห็นถึงปัญหาที่กำลังเกิดภัยคุกคามเกี่ยวกับเรื่องเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยแต่เป็นทั้งคนทั้งโลกแล้วก็มีการสูญเสียชีวิตการเจ็บป่วยนับหลายแสนคน เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เราจะทำได้ก็คือทุกภาคส่วนนะครับอย่างที่ด้านหลังผมที่เห็นเนี่ย ในขณะที่ทางวิทยาลัยอาชีวะก็กำลังเร่งผลิตหน้ากากเพื่อที่จะไปช่วยแจกจ่ายกับพี่น้องประชาชน ในวันนี้ก็คือการที่ผมเองเนี่ยนะครับในฐานะที่ เป็นตัวแทนนะครับของศูนย์เราเนี่ยก็ได้มาพร้อมกับท่านนายแพทย์วรรณรัตน์ชานุกูลและก็ท่านอดีตรัฐมนตรีประเสริฐ รวมทั้งประธานชมรมคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมืองและก็ตัวแทนสตรีจากทุกตำบลเนี่ย เรามาร่วมหารือกัน เพราะว่าในวันจันทร์นี้เนี่ยเราจะเปิดศูนย์ ในศูนย์แห่งนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งก็คือเรื่องของการทำเป็นโรงงานผลิตหน้ากากอนามัย โดยจากทางอาชีวะเนี่ยจะเป็นพี่เลี้ยงหลักในการที่จะให้ข้อมูลในการทำหน้ากากเพื่อให้เป็นหน้ากากที่เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด รวมกับทางกลุ่มสตรีอำเภอเมืองก็จะสร้างโรงงานผลิต เราก็เลยคิดว่าตรงนี้เราจะช่วยกัน ผลิตให้ได้มากที่สุด แล้วก็เติมเต็มไปจนกว่าที่จะประสบความสำเร็จ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยในกิจกรรมที่เรามีอยู่ที่เราจะเปิดศูนย์เนี่ยก็คือการที่เราอยากจะทำเกี่ยวกับเรื่องการแจกจ่ายเจลล้างมือ หรือแม้กระทั่งเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อนะครับ ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ซึ่งจะทำเป็นเจลแอลกอฮอล์เนี่ย ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ใครที่ไม่มีที่หาซื้อไม่ได้ เพราะตอนนี้ราคาสูงเหลือเกินเนี่ย เราก็จะแจกจ่ายให้ทุกคนหมด และนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมีการทำโรงครัวนะครับ เราได้มีชุดนะครับ ชุดออกไปบริการพ่นฆ่าเชื้อ โดยน้ำยาที่ได้รับการรับรองว่าเป็นน้ำยาที่มีคุณภาพที่สุด ในการที่จะออกไปฆ่าเชื้อตามโรงพยาบาล หรือตามสถานที่ต่างๆที่มีคนเป็นจำนวนมากนะครับ ที่มีการร้องขอมา ซึ่งในศูนย์เนี่ยเราก็จะมีทั้งหมด 10 ชุด และก็ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ เราจะมีบริการนะครับในการฆ่าเชื้อให้กับรถยนต์ที่ไดอินเข้ามา ในการที่จะดูแลสุขภาพของท่านในรถของท่านนะครับ ใครเข้ามาก็จะได้
สำหรับโครงการคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันต้านภัยโควิด-19 โดยพรรคชาติพัฒนา จะเปิดอย่างเป็นทางการในวันจันทร์ที่ 6 เมษายนนี้ค่ะ ที่ที่ทำการของพรรคในเวลา 10 นาฬิกาและจะดำเนินช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องจนกว่าสถานการณ์ของโควิด-19 จะหมดไปค่ะ